บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดเงิน 2,400 บาทกดเงินสดได้ไหมดูเลยได้ไม่พลาด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือมีคนได้เงิน 2,400 บาทสำหรับคนที่ได้รับเงิน 2,400 บาทดังที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่คลิปนะครับที่ผมเคยอธิบายในส่วนตรงนี้ไว้นะครับถ้าคุณเคยดูแล้วคุณก็จะรู้อยู่แล้วว่าคุณจะได้หรือเปล่าแล้วคุณเช็คดูแล้วคุณได้ มันกดเงินสดได้หรือเปล่าเงินตรงนี้เนี่ยนะ บอกเลยนะครับความเป็นจริงก็คือเงินตรงนี้คือเงินของการซื้อสินค้านะครับคือเงินซื้อสินค้าเนี่ยถอนเป็นเงินสดไม่ได้นะครับเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่ภาครัฐให้คุณที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ยรุ่นใหม่ ก็คือเงินตรงนี้จะให้คุณ ใช้ที่อยู่ในบัตรนะครับเป็นเงินใช้ซื้อสินค้าในร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการ สามารถใช้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ซึ่ง ทำไมหลายคนบอกว่าทำไมบางคนได้300ทำไมบางคนได้ 2,400 นะครับมันเกิดมาจากสาเหตุที่ว่า บางคน ยืนยันตัวตนนะครับช้ากว่าก็จะได้เยอะกว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าอันนี้ 2,400 นะครับ คนที่ยืนยันตนช้านะครับจะได้สิทธิ์เงินย้อนหลังนะครับ7เดือนแล้วก็จะได้เดือนพฤศจิกายนอีก1เดือน7เดือนย้อนหลังเนี่ย300คูณ7ก็3 7 21 2,001ใช่ไหมครับบวกกับอีก300เป็น 2,400 บาทนี่คือเงินที่ได้ ก็คือคนที่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่าเงิน 2,400 ตรงนี้หากคุณได้ตรงนี้แล้ว คุณจะกดเงินสดหน้าที่ของคุณนะครับที่คุณจะใช้ก็คือไปหาร้านธงฟ้าที่เข้าร่วมโครงการเอาบัตรประชาชนที่คุณใช้ไปด้วยจำรหัสพินให้ได้แล้วก็ไปใช้ที่ร้านเลย แนะนำว่าถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณเนี่ยได้ 2,400 หรือเปล่าแล้วไม่แน่ใจไม่อะไรเลย ผมมีคลิปที่อยากจะให้คุณไปดูครับคือคลิปวิธีเช็คเงินคุณสามารถเช็คเงินที่อยู่ในบัตรของคุณบัตรใบใหม่ได้เป็นคลิปล่าสุดที่ผมได้จัดทำนะคลิปนี้ก็มีคนดูเข้ามาเรื่อยๆแล้วเป็นประโยชน์ต่อคุณแน่นอนเพราะว่าคุณจะสามารถเช็คได้ว่าในเดือนปัจจุบันเนี่ยเช็คได้ตลอดไปเลยนะครับว่าเดือนปัจจุบันคุณมีเงินเหลือเท่าไหร่ในระหว่างเดือนเนี่ยคุณสามารถเช็คได้ตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนท้ายเดือนหรือเวลาไหนก็ได้วันไหนก็ได้ที่คุณอยากจะเช็คจะได้รู้สถานะการเงินว่าคุณเหลือเงินในบัตรเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆวิธีเช็คก็สามารถเช็คกับร้านค้าก็ได้นะไปที่ร้านค้าแล้วถามให้เขาลองดูนะครับเช็คยอดเงินได้แต่อันนี้เนี่ยวิธีนี้คือในกรณีที่ไม่สะดวกไปร้านค้าก็สามารถเช็คตามวิธีนี้ได้ก่อนไปร้านค้านะครับ ก็สามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้ฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้ครับเงิน 2,400 กดเงินสดไม่ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ